ละหัน
เอาเห็ด
โอ้ยลงรถใดก็เอารถเนาะ
คนมา
บ่ได้หอดหมองซ้ำ มันมันจะมองละหัน
สาม
สามมองเลยเอามาให้พี่น้องมาเบิ่งนำนี่เด้อ นี่พี่น้อง ยังอยู่ในรถอยู่เลยนี่ครับนี่ยังนั่งอยู่เทิงรถอยู่นี่ นี่รถจอด นี่
อืม
หันเบิ่งเพิ่นเอาเฮ็ดมาพี่น้อง ลงรถใดก็เอารถว่าซั่นเก็บเอานำทาง
เก็บเอานำทางจ้ะ ขี่รถเก็บเห็ด
หัน
เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ
ไป เฮ็ดหยังอีกล่ะ
เอาเห็ด
โอ้ยเอาเห็ดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย หันนะ ข้างทางคือเก่า
จอดรถเอาค่ะค่ะ
คนมานสองพันเท่าใดนี่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม โอ้ยท่านคนเร็วเร็วเร็วพี่พี่เขาบังพี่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 พามาเบิ่งพามาเบิ่ง นี่นี่นี่เริ่มเลยเริ่มเลยนับเลยนี่หนึ่ง
เนี่ย
หนึ่ง พี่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 มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่สาวสกลมาพี่ เหยียบแล้วบ่น้อง พี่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  สอง สองไข่ จูมสาม พี่ครับพี่พี่ สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่พี่น้อง้
โอ ย
อืม มามามา ครับสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องมื้อนี้ก็พอกับบ่าวโจนัส ชาแนลนะครับเนาะมากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็มาเลาะป่าเห็ดเก่าสาวสกลเนาะ
แม่จ้ะ
มื้อนี้เราก็มาพิกัดเนาะบ้านป่าชันตำบลสำโรงอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลครับ พอกันในวันที่
เก้า
สิงหา หกหกครับผม
หกหกจ้า
เอากลับมาลุ้นๆมันๆกันเนาะ
จ้า
ตอนเข้ามาในทางเราก็พอมีเห็นเน่อยู่ด้วยครับเด้อ ไปครับไปลุ้นๆมันๆกันนะครับเนาะ
พอแล้วเนาะต่อมา
ครับ นี่ครับ เห็ดละโงกขาวครับ
แม่จ้ะ
เขามีเสื้อผ้าอยู่ได้มือนี่ เขาเข้ามาก็พอเนี่ยนี่อาจจะมีเสื้อผ้าหมูใหญ่ๆเนาะไปครับ
อุ้ย
นี่ครับละโงกขาวอีกดอกนึง ฝนก็ตกดีขนาดนี้
แม่จ้ะ อืม
เอา
เอาเลยได้
เอาโลดนะ
อุ้ย
นี่นะครับ
ออกหลายๆโหลดเนาะจ้ะพี่น้องเฮา พาพี่พาน้องเฮามาเก็บเห็ดจากหมู่เด้อจ้ะ
เอาเก็บก่อนเลย
ไปไปก่อนเนาะ
จ้ะ ฟาดบึงมันยังได้บาน
หมู่บ้านเฮาก็มา
ดอกข้าวจานนี่
ใหญ่แห้งเด้อจ้ะยังงามๆอยู่เพิ่งบานเด้อนี่เขาเพิ่งบานนี่
พุ่น เมน พี่น้ำเด้อครับ
เห็นไข่เพิ่น
กำลงกระตาบ่ได้
ใหญ่แห้งเนาะจ้ะ
พี่
ไข่จ้ะ
ไข่เพิ่น
ไข่ ไปจ้า
อู้กำลังสีบานเพิ่นนี่
เนาะ จ้ะ
เอา จะใคร
ไข่เดียว
ไปขอเห็นตั้งพุ่นแล้ว
บอกไป
ไป เอาสาสกุล
ไข่เหมือนกัน
ไข่อีกแล้ว พุ่นน่ะ แต่ว่าเพิ่นจะภูสูงเนาะ
จ้า
ฝนตกก็ตกอยู่ครับแต่ว่าตกแป๊บเดียวหยุดเนาะ
แม่นจ้ะ
ตกแห้งแต่ก็หยุดแป๊บเดียวครับเสือเพิ่นก็เลยขึ้นมาสูงไปครับ พออีกแล้วครับ
เสียงรถเขามาขนาดเลยเถอะ <laughs> รถเขาก็รถ
สูไปมันมันเด้อ งามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ กำลังออกจากแพมเพิร์ส นะอยู่เลิกแห้งเนาะจ้ะ
มันจะใครแล้วนะ ใครแล้วหูเขาฟังอยู่จนบ่เห็นหัว
นะอยู่เลิกแห้งเนาะ
จ้ะ
ไปจ้า
เอา ไข่อีกแล้วครับสวยๆเห็นอยู่บ่ในเงาเมือดอ่ะ
อุ้ยแต่เช้า
นี่นี่นี่ไข่นึง
โอ้นี่อุ้ย
อือนี่แหละว่ามันเห็ดเพาะ พี่น้อง
อือหือ
มันเป็นเห็ดเพาะเลย
น่ะ
น้ำไม่หัดเป็นมาจาก
ฮะ เห็นบ่หัน อืม
ไข่เห็ดแล้วงูขาวสวยๆครับ
ค่ะ
เอาสาวสกุล อืมไข่
ใหญ่แห้ง
มันเป็นเบอร์สอง ไปครับ มีแต่ไข่
ใครก็เอา
มีแต่ไข่ก็เอา
บ่ฮีนะจ้า
น้องบ่ฮี เออน้ำดีน้องน้ำ
น้ำแทง <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเสียงก็สิบ่ค่อยดีปานใดเด้อจ้ะ
เอียน พี่ไข่เนี่ย
เปื้อนแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
เอา สองไข่สวยๆนี่มันไข่ครับ
ทำเวลาย่านเขาเจ้าอันนี้ก่อน
มาเฮ็ดก็คือถอดมันพี่น้องเอ้ย ผมโค้งขึ้นหลายเนาะ
มันก็ถือแล้วเนาะจ้ะมันก็ยังตายแล้ว
ครับผมยันมันพะเนงตายหลายน้ำพะเนงที่ขึ้นมาถ่วมซะ ไปหลุนหน้าเฮ็ดต่อครับพี่น้อง
มาดูกัน
เอาสาวสกุล
ม่วนม่วนเลยจ้า
อืม
ม่วนเลยเนาะจ้ะเนาะคันเห็นแบบนี้เนาะ
นี่ คักนั่นแล้ว
มีกำลังใจเนาะ ในการ
พอเฮ็ดเป็นหมู่
แม่นจ้ะ
บอกแล้วจะมีเซอร์ไพรส์
โอ้ยคันใดจักสิบยี่สิบหมู่หมู่ใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
โอ้ยม่วนแท้เด้นี่จ้ะ ไปจ้า ไปหาเห็ดต่อจ้ะเอาเลยเด้
เก็บเลยสาวสกล
เก็บเลย
เก็บไล่มาเลยจ้าเรียงเป็นแถว
หาไข่เพิ่นก่อน
สามสามดอกพอดี
ฮะ
อยู่นี่มีสามดอก
หาหาไข่ไปนำก่อน
อีกดอกนึง
จ้า หมู่นี้กำลังจะขึ้นบ่ อืม ไปจ้าอุ้ย
เอาสาวสกล
ได้ดอกนึงได้กออันนั้น มันเป็นสองดอกได้ลองถึง
บอก
อืม
เห็นดอกเดียว
ใช่
อะไร ไป
นี่ว่ามันแบบแบบที่แรกนะ
โน่เอา จิ้มเลย เขาไก่บ่ได้
อุ้ย
โอ้ยฝุ่งดง
อ๋อ อ๋อ
ตัวบักง่ายเลยเนี่ยเป็นดอกหน่อย
อุ้ย เขาบ่ได้คือกันแล้วนี่
ไปครับ
มันกำลังสิได้แดดเด้
สาวสกุล เอ้ย เอา จิ้มเลยเอา ดอกนึงครับ
ดื่มบ่
พี่กำลังบานกำลังสีบานเนาะ นะน้อยหนึ่งครับแต่ยังแข็งยังงามอยู่เด้อ
เพิ่งบาน
ไปครับ เอา จิ้มเอามือมวนเลย โอ้ยเสียงยุ่งพี่น้องเอ้ย
มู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 จุ
ไปครับ เอาละโงกขาวครับ ดอกหนึ่งครับ เดี๋ยว ละโงกเหลืองครับ
โอ้ยดอกนี่ อุปุอยู่
บ่
จ้า
ไปครับ
เอ๊ะ
อืม
มึงด้วยจ้ะ ตะอี เอ้า ค่ะค่ะปึ้ง จิ้มไม่ได้
จิ้มโลด
ไปเด้อ
จิ้มเลยจิ้มเลย
อือหือ บวกอยากกินถางไหม
เรียงเป็นแถว
เป็นแถว
บอกแล้วมีเซอร์ไพรส์วันนี้ ฝันไปเลยดิ
พี่ไปนั่งคุณนะ
อืม ฝันแต่เมื่อคืนไม่ได้พี่น้อง
อืมจ้ะเป็นแถวเลย
ไปผมเลยครับเด้อ
บ่แม่นเฮ็ดฝังเด้อจ้ะ
เรื่องหกเรื่อง
นี่คือ นี่ดอกนะ ออกห่างเลยเนาะตอนจะเป็นแถว นี่เขาก็เอาอยู่วะเอารถเนาะ
เอา ไปแกง
ไปหนึ่ง
ไปหนึ่งไปแกงนะครับเนาะ
เพิ่นเปิดยังออกเนาะ
จ้ะ ไปครับ เปิดเลยจ้า โอ้ยบัง อืม บังสมัยอยู่เอ้ยเยี่ยม เยี่ยมเกยแนวนี้ งามเลยใส่งามมาไหน พูดนะ อืมพอดีแกงไปครับ จ้าเอ้า
น่าจะเป็นแถวไป
กินได้เอ้า
คือเป็นห่างจ้ะ
ชืบ อ๋อพี่ดอกนึงครับ นี่ พี่ดอกนึงเด้อครับ อยู่ห่างยังห่วง อยู่เลือกเนาะ
จ้า
หากไม่บ่หักไป
แม่นจ้ะ
ตัดจุ๊บ
หักไหม
ไปครับ เริ่มปฏิบัติการสาวสกุลบอกแล้วว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ ไปครับ ไปไปพุ่นละไปมองเด็ดเลย คอยไปนำสาวสกุลเชียร์ไปเรื่อยครับ อืมนี่ไข่ก่อน
เห็ดขาวเนาะ
นี่ นี่ครับพี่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 น้อง
อืม
ดอกไม่โตมากแต่ก็สวยเลยครับ
พอดีงามเนาะจ้ะ
เมนครับ
อืม
โอ้ย กินคือกินเพลิน
อุ๊ยน้ำ
น้ำเด้อน้ำเด้อ
น้ำ
น้ำเออน้ำได้หน่อย
อุ๊ย
แต่ที่มีเสียงเอื้อเอื้อ <laughs> น้ำเกาะ ออกออกในกอน้ำเนาะ
นี่จ้ะ
ดอกหนึ่งครับ เออนั่นนั่นนั่นคมถึงอีกแล้ว
ผู้นายจะน่าต้องไปทางผมเด้อจ้ะ
เนี่ยเอาดอกนี้ก่อน จากที่นี้เดี๋ยวยับไปอยู่ฝั่งนึงนะครับพี่น้องน้ำไหลฝั่งนี้ เอาเก็บอะไรมาเลยสาวสกุล น้ำพี่น้องเขาบ่ได้ครับ ข้างบนนี่มีแต่เครือน้ำ เขาได้ชั่วเดียวนะครับเด้อเขาไปสอง น้ำก้อนหรือตีงบ่ได้เลย อ่าสาวสกุลเก็บอะไรมาให้เบิ่งเนาะ ออกมาข้างนอกมีแต่ไข่อะไรออกมาแล้วเนาะสาวสกุลเนาะ
จ้า
อืม
ไปจ้า
ไปครับ เอา กินเหล้าแล้ว พออีกแล้ว
อืมอยู่ลึกขนาดเลยจ้ะ
แม่บุ้ยขา
คนละเงา มันเฮ็ดตัว
สิเป็นไงเสียมมือ
น่ะ
อืม
มันคักเนาะ
จ้ะ นี่ดอกนี้งามเลย
หน่อยๆนะบ่ ไอ้กระเป๋าอยู่ตัว
ไปครับ อ้าวเก็บยาวๆกันเลยครับ
จักดอกสอง
สองดอก
นี่หนังว่ะ
ไปครับ พออีกแล้วครับ
อยู่ใกล้ๆกันเนาะจ้ะ
นี่ ไข่สวยๆจูมสวยๆอุ้ย ละโงกโพน ขึ้นทึงโพน ไปครับ เห็ดละโงกครับ ละโงกเหลืองเนาะ โอ้ย ดอก ตาสกุลจะไปทางไหน <laughs> น้ากระบยินพี่น้องสิ ดอกหนึ่งครับ ต้องใส่มือหนึ่งเก็บมือหนึ่งถ่ายโอ้ดอกหน่อยจะมี อีกดอกหนึ่งเลยพี่น้อง เปิดให้เบิ่ง นี่ครับ มือน้อยๆครับ ไปครับทุกคน อุ้ยเสียงคนไล่กดมา เสียงพี่น้องเขาไล่กดมาเนาะ
จ้า
เอื่นก็สนั่นนะครับ
อันนี้ได้แล้วบ่เอาเนาะ มันหน่อยแห้งเนาะเห็นอยู่บ่
จ้ะ เห็นเห็นจ้ะ กล่องโฟกัสในโฟกัสเนี่ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
จ้า
ไปครับ
หัวก็เลยบ่
สกลหัวมาเลย
ขึ้นกระหลัง
เดี๋ยวพท่านเพิ่ม โอ้ยขยางมาเนาะกำลังเก็บเห็ดอยู่พี่น้อง ขยางมา
นั่นเก็บเห็ดมวนๆนะ
ขวกขวกขวกคือหลัง
ตก
หันไปบูอุ้ยคนเป็นสีบ เพิ่นคอยหยองมาครับ เพราะฉะนั้นกำลังสิถ่ายคลิป ก็เลยเอิ้นหาซาสกลบ่เห็นก็เลยได้เก็บเอง เห็ดหมูหน่อยหนึ่งครับไปครับ ครับพี่น้องครับผลงานที่เฮาได้เนาะสาวสกล
จ้า
ครับผมเฮาขี่รถออกมามาเบิ่งสวนเด้อครับพี่น้องก็เลยมาปิดคลิปอยู่สวนเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมกับผลงานที่เฮาได้นี่ครับก็เป็นที่น่าพอใจเนาะสาวสกลเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมนี่ก็เฮ็ดจูมนะครับกับตานี่ ตานี่คิดได้ประมาณจักโลสาวสกลคือว่า
น่าจะสองสามโล
สามโลอยู่แล้วครับตัวนี้จะเป็นเฮ็ด เฮ็ดบ้านเฮาจะเอามาหนึ่งมาแกงเนาะ
แม่นจ้า
ครับผม มาเฮ็ดกินครับตัวนี้เฮาก็สิมาหนึ่งฟีดไปใส่ตู้ก็มีเนาะ ครับผมก็ฝากคำเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดกับสาวสกลเด้อครับเด้อเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะมาคอมเมนต์มาเบิ่งคลิปให้บ่าวโจนัดกับสาวสกลเด้อครับเด้อ มาซอยสร้างบ้านหลังหน่อยเป็นบ้านหลังใหญ่สาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเด้อ พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมมา เบิ่งเฮ็ดงามๆมาเลาะป่าน้ำบ่าวโจนัดน้ำครับ สำหรับบ่าวโจนัดมื้อนี้ก็ขอตัวลามาก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ